สวัสดีครับ นายพัชรพลแก้วสุวรรณ LSM 41380ครับ
นายกรนัย ศรีวิจัย LSM 41343ครับ
นาย Mintada มชิกะ LSM 4 1400ครับ
นายอัจฉริยะทัศนา LSM 41394ครับ
นายณัฐวุฒิ ดีแสน LSM 41383ครับ
นายภูบดินทร์ สุนประชา LSM 41346ครับ
สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การสัมภาษณ์พิเศษวันนี้กับท่านผู้บริหารระดับสูงจากโอสถสภานะครับหนึ่งในผู้นำด้านอุตสาหกรรมเครื่องดื่มให้พลังงานในประเทศไทยนะครับเราจะมาพูดถึงรากฐานของบริษัทโครงสร้างองค์กรและแนวทางสู่อนาคตที่ยั่งยืนขององค์กรนะครับขอเริ่มต้นที่ท่านประธานบริษัทครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์เรานะครับ โอสถสภาเป็นบริษัทที่มีประวัติมายาวนานกว่า130 ปี ก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2434 โดยเริ่มต้นจากร้านขายยาเล็กๆ สู่การเป็นบริษัทผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคได้รับความเชื่อถือ เรามุ่งมั่นพัฒนาวัฒนธรรมที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพและพลังให้กับผู้บริโภค
ครับผมโอสถสภามีโครงสร้างองค์กรเป็นอย่างไรบ้างครับ
เราแบ่งโครงสร้างออกเป็น 3 ส่วนหลักครับ
ครับผม
กลุ่มที่ 1 นะครับ กลุ่มธุรกิจสินค้าอุปโภคบริโภค ดูแลผลิตภัณฑ์ เช่น M150 เครื่องดื่มบำรุงสุขภาพและสินค้าเพื่อสุขภาพ
ครับ
กลุ่ม 2 กลุ่มธุรกิจยาและเวชภัณฑ์ ดูแลสินค้าประเภทเวชภัณฑ์และอาหารเสริม
ครับผม
กลุ่มที่ 3 ธุรกิจต่างประเทศ ดูแลการขยายการตลาดสู่เอเชียและประเทศอื่นๆ
ครับผม
ครับ
ครับ
โอ้ยเหนื่อยว่ะเฮ้ยเหนื่อย
นี่ เอาไป M150 แบบกระป๋อง ของดีทีเด็ดลองซะ
โอ้โหชื่นใจเลยเพื่อน ของดีจริง
ครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กับท่านประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์และการตลาดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
M150 ถือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีภาพลักษณ์ที่สำคัญแก่แบรนด์โอสถสภาเป็นอย่างมากอะไรคือ กลยุทธ์หลักในการรักษาความเป็นผู้นำของตลาดครับ
M150 มีจุดแข็งที่แบรนด์แข็งแกร่ง รสชาติที่คุ้นเคย และพลังงานที่ตอบโจทย์คนทำงานหนัก เราใช้ 3 กลยุทธ์หลักได้แก่ 1. Branding and Positioning เราตอกย้ำว่า M150 คือเครื่องดื่มที่ช่วยเติมพลังให้ชีวิต 2. การตลาดเชิงรุก
ปวดขี้
ใช้พรีเซนเตอร์ที่เป็นตัวแทนของพลัง เช่น นักกีฬา นักดนตรี และผู้ใช้แรงงาน
ครับผม
3. การขยายตลาด นอกจากไทยเราส่งออกไปกว่า 15 ประเทศ รวมถึงเวียดนาม กัมพูชา และเมียนมา
โอสถสภามีวัฒนธรรมองค์กรแบบไหนครับ
เราให้ความสำคัญกับ 4 แกนหลักครับ 1. พัฒนาการและบำรุงสินค้าอย่างต่อเนื่องครับ 2. ใส่ใจความต้องการของลูกค้าครับ 3. ดำเนินธุรกิจโดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมครับ 4. สนับสนุนการเติบโตของพนักงานครับ
ครับผม ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับผู้อำนวยการฝ่ายการผลิตนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กระบวนการผลิต M150 เป็นอย่างไรบ้างครับ
M150 ผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและผ่านมาตรฐานระดับสากล กระบวนการผลิตหลักมี 5 ขั้นตอน 1. คัดเลือกวัตถุดิบคุณภาพสูง เช่น คาเฟอีน วิตามินบี และทอรีน 2. ผสมสูตรตามมาตรฐานด้วยระบบอัตโนมัติ 3. บรรจุภัณฑ์ปลอดเชื้อเพื่อความสะอาดและปลอดภัย 4. ตรวจสอบคุณภาพทุกขั้นตอนก่อนออกสู่ตลาด 5. การขนส่งและกระจายสินค้าทั่วประเทศครับ
ครับผม
ตื่นก่อนเพื่อนอันนี้ M150 มีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 ลองดู
สุดยอดเพื่อน
ของเขาดีจริงลองได้เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กับผู้จัดการฝ่ายควบคุมคุณภาพและวิจัยผลิตภัณฑ์นะครับสวัสดีครับ M150 มีกระบวนการควบคุมคุณภาพเป็นอย่างไรบ้างครับ
เรามีมาตรฐาน GMP และ HACCP
ครับผม
ทุกขวดของ M150 ต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบ การตรวจสอบวัตถุดิบให้ได้มาตรฐาน การทดสอบคุณภาพระหว่างผลิต การตรวจสอบสินค้าสำเร็จรูปก่อนจัดส่ง
ครับผม ครับผมสุดท้ายนี้เราก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากทราบถึงนโยบายการรับสมัครพนักงานจากท่านผู้อำนวยการครับ
เรามองหาคนที่มี passion และทีมเวิร์คและ attitude ที่ดี โดยแบ่งเป็น3กลุ่มหลักๆ คือ 1.
ครับผม
ฝ่ายผลิต รับผู้ที่มีทักษะด้านเทคนิคและการกระบวนการการผลิต
ครับผม
2. ฝ่ายวิจัยและพัฒนา ต้องการนักวิทยาศาสตร์ด้านอาหารและเคมี
ครับผม
และสุดท้าย ฝ่ายการตลาดและการบริหาร เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ที่มีความคิดสร้างสรรค์
ครับผม ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับโอสถสภาและ M150 วันนี้คิดว่าผู้ชมคงได้รับความรู้มากมายเลยทีเดียวครับผม
ขอบคุณครับ เราหวังว่าโอสถสภาจะสามารถส่งต่อพลังบวกและนวัตกรรมที่มีคุณภาพสู่ผู้บริโภคต่อไปครับ
ครับผมนี่คือเรื่องราวของโอสถสภาผู้นำด้านเครื่องดื่มให้พลังงานแก่คนไทยขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ